<laughs> รถไฟเหรอคะ เขา จักรยานด้วย ชานั่งรถไฟก่อนไหมคะ นั่งรถไฟก่อนไหม ไปนั่งรถไฟก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะ โอ้ รถไฟปูนปูน รถไฟปูนปูน ไหนชาโอ้รถไฟ นิชาชอบไหมคะ นิชาชอบไหมคะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไป เขาให้ผู้ใหญ่ขึ้นมาเหรอคะ อ่ะไป เดี๋ยวให้พ่อถ่ายตรงรถไฟให้เรา โอเค ไปกันเลย ไป
ลมซะแล้ว
ล้มนะ
ไม่เป็นไรลม
ไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะไป
โอเค
นิชาดูมีรถไถด้วย ดูดิ
เราดูเขาดูเขา
ใช่ใช่ใช่มันแสบตามาก นี่รถเดี๋ยวเราตอนนี้เราออกมาถ่ายกันนะ เอาอยากขึ้นเหรอคะ ให้ขึ้นคันนึงหน่อยพ่ออุ้มขึ้น แต่พี่เขาถ่ายอยู่ไงคะ
ร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อน
โอ้วิวตรงนี้สวยมาก โอ้สวย อะไรเหรอ
เห็นไหม
มีไหน
สองตัวเนี่ย
โอ้ ใช่เห็นไหมกิ้งก่าว้าย อือหือ
เขาไม่น่าจะ
ใช่เห็นไหม ป่ะลูก นี่เหรอที่นั่งกินอ่ะ ใช่ค่ะ
มีทางไปหอคอยด้วย
อ่าฮะ มีแบบนั่งริมน้ำด้วยแล้วพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นสิ
อย่าไปกระโดดสระน้ำ อ๋อจะไปดูรอบๆไปเร็วให้พี่ไปก่อนก็ได้เลย จระเข้ที่ไหนช้าป้าเดี๋ยวกลัวตกดีกว่าป่ะเหมือนไม่แข็งแรงเลยค่ะลูกมาเร็วๆนี่ชาไปดูตรงทุ่งดอกไม้ดีกว่า ไปทุ่งดอกไม้กันดีกว่า ไป ทุ่งดอกไม้ ดูดิพี่สิ ร้อนมากเหรอคะว้าว อุ้ย ยุบยับยุบยับเลย ไปนิชาไปกับพี่แล้วไปเดิน เดินไปเลยเป็นอะไรคะอ๋อเดินตามไปแบบนี้ไปเหรอคะ ไหนไหน นิชาเดินมาค่ะ เดินมาเร็วๆเดินมาเดี๋ยวคุณแม่พาไปตรงนี้หนูก็เดินตรงกลางค่ะเดินตรงกลาง น้องนิชาเดินตรงกลาง มาเร็วเดินตรงกลางมาเร็ว น้องนิชาขา มาเร็วช้ามานี่ ช้าเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วน้องนิชาเร็วเร็ว เร็วมันร้อนเร็ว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  อ่ะเข้ามาพักก่อนเดี๋ยวรอตรงซุ้มก่อน รอซุ้มก่อนนะคะ อ่ะดุกดิกดุกดิก ไหนสวยไหมนิชามองหน้าก่อนมองกล้องก่อน โยกเยกโยกเยก